ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่โรงเรียนบ้านสินชัย โรงเรียนบ้านสินชัย เดิมเป็นโรงเรียนที่หัวหน้าหมู่บ้านคนจีนอพยพ ได้ก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก เพื่อสอนภาษาจีนแก่บุตรหลานของทหารจีนคณะชาติ กองพล เก้าสิบสาม ของนายพลหลี่เหวินฮ่วน และบุตรหลานชาวจีนอพยพ มีที่ตั้งอยู่หมู่ที่ หก ตำบลหนองบัว อำเภอชัยปราการ จังหวัดเชียงใหม่ ห่างจากที่ว่าการอำเภอชัยปราการประมาณ สิบหก กิโลเมตร เป็นเส้นทางขึ้นเขา ทุรกันดาร การคมนาคมไม่สะดวก โรงเรียนตั้งอยู่ในเขตพื้นที่อุทยานแห่งชาติผาแดง โดยอยู่ในเขตเช่าและควบคุมพื้นที่ของกองกำลังผาเมือง ประชากรส่วนใหญ่เป็นทหารจีนคณะชาติ และชาวจีนอพยพประมาณร้อยละเจ็ดสิบ ชาวไทยใหญ่ประมาณร้อยละสามสิบ ประชากรประมาณร้อยละเก้าสิบห้า จะนับถือศาสนาพุทธ และนับถือผีบรรพบุรุษ ส่วนใหญ่จะประกอบอาชีพเกษตรกรรม และมีฐานะยากจน ภาษาที่ใช้ส่วนใหญ่จะเป็นภาษาจีนยูนนาน ซึ่งเป็นภาษาที่ใช้สื่อสารกันในชุมชน ขนบธรรมเนียมประเพณี วัฒนธรรม ค่านิยม ตลอดจนวิถีชีวิต จะเป็นแบบจีนยูนนานและไทยใหญ่ การบริหารงานภายในสถานศึกษาใช้หลักการบริหารแบบมีส่วนร่วม โดยมีคณะกรรมการสถานศึกษา และผู้ปกครองนักเรียนมีส่วนร่วมในการวางแผน จำนวนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาของโรงเรียนบ้านสินชัย ข้าราชการครูจำนวน แปด คน ได้แก่ หนึ่ง นายประทีป มีป้อ ตำแหน่ง ครูชำนาญการ รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสินชัย สอง นางสาววราพรแสนแก้ว ตำแหน่ง ครูชำนาญการ รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสินชัย สาม นางสาวปนัดดาอิ่มโอชา ตำแหน่ง ครูชำนาญการ สี่ นางสาวพรหมกมลปันปลา ตำแหน่งครู ห้า นางสาวสุภาพรยอดแก้ว ตำแหน่งครู หก นางสาวณัฐนีเครือปัก ตำแหน่งครู เจ็ด นายคมสันทองอ่อน ตำแหน่งครู และ แปด นางสาวปราณีพึ่งรถ ตำแหน่งครู ครูอัตราจ้างขั้นวิกฤตจำนวนหนึ่งคนได้แก่ นายรณชัยแสนแก้ว เจ้าหน้าที่ธุรการจำนวนหนึ่งคนได้แก่ นางสาวพรทิพย์เหลือมชาติ และนักการภารโรงจำนวนหนึ่งคนได้แก่ นายทรงวุฒิโนชัยวงศ์ ผลการปฏิบัติงานของสถานศึกษาประจำภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กลุ่มงานบริหารวิชาการ การจัดการเรียนการสอนในภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ส่งผลให้โรงเรียนทั่วประเทศไม่สามารถเปิดการเรียนการสอนตามปกติได้ ทางโรงเรียนบ้านสินชัย ได้คำนึงถึงความปลอดภัยของนักเรียน ในการป้องกันการติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า และได้ปฏิบัติตามแนวทางการเปิดการเรียนการสอนจากคณะกรรมการศึกษาธิการจังหวัด และศูนย์ปฏิบัติการควบคุมโรคจังหวัดเชียงใหม่ และมีการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาของโรงเรียน เกี่ยวกับการเรียนการสอน โดยมุ่งประโยชน์ให้นักเรียนได้เรียนรู้อย่างต่อเนื่อง ในช่วงการแพร่ระบาดของโรค นักเรียนได้เรียนรู้ตามมาตรฐานการเรียนรู้ ตัวชี้วัด จากการประชุมทำให้ได้มติในการเรียนการสอนอยู่สองแบบ คือ รูปแบบที่หนึ่ง การจัดการเรียนการสอนในรูปแบบ on hand หรือการสอนโดยใช้ใบงาน หรือแบบฝึกหัด โดยให้นักเรียนมารับใบงานทุกวันจันทร์ รวมทั้งนำงานเดิมที่เรียนในสัปดาห์ที่ผ่านมา ส่งครูประจำชั้น การเรียนการสอนจะเน้น ห้า กลุ่มสาระการเรียนรู้หลัก มีการวิเคราะห์ตัวชี้วัด และสาระการเรียนรู้ต้องรู้ ตามหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีใบความรู้ให้นักเรียนศึกษา พร้อมกับยกตัวอย่างให้นักเรียนได้ฝึกทำ ฝึกปฏิบัติในใบงาน แบบฝึกหัด มีช่องทางในการติดต่อสื่อสาร ซักถามกับครูผ่านทางช่องทางออนไลน์ เช่น เฟซบุ๊ก ไลน์ เป็นต้น สอง รูปแบบ On Demand การจัดการเรียนการสอนผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์สำหรับนักเรียนที่มีระบบสัญญาณอินเทอร์เน็ต โดยคุณครูจะนำคลิปการสอนจากสื่อต่างๆ เช่น YouTube ดี แอล ที วี หรือคลิปของครูผู้สอนเองลงในกลุ่ม Facebook กลุ่ม ไลน์ เพื่อให้นักเรียนได้เปิดและทำการศึกษาได้ตลอดเวลา การประเมินและติดตามผลการจัดการเรียนการสอน คณะครูได้มีการติดตามการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนอย่างสม่ำเสมอ ทั้งช่องทางออนไลน์ และการติดตามเยี่ยมบ้าน ภายใต้มาตรการการป้องกันโรค ติดตามความกระตือรือร้นในการส่งงาน ความถูกต้องของการทำงาน และความสม่ำเสมอของการรับส่งใบงาน การวัดและประเมินผล มีการวัดและประเมินผลตามสภาพจริง ทั้งระดับปฐมวัย และประถมศึกษา เพื่อประเมิน ปรับปรุงพัฒนา และตัดสินผลการเรียน โดยวัดจากใบงาน แบบฝึกหัดที่นักเรียนส่งมา มีการทดสอบย่อยระหว่างการเรียนรู้ แบบทดสอบปลายภาคเรียน จัดทำข้อสอบตามมาตรฐานและตัวชี้วัด ส่งข้อสอบให้ผู้เรียนทำที่บ้าน แล้วจัดส่งคืนกลับสู่ครูผู้สอน และมีการนัดหมายผู้เรียนมาสอบเป็นกลุ่มย่อยๆ มีการนำผลการทดสอบมาใช้ในการประเมินคุณภาพผู้เรียน หลังสิ้นสุดปีการศึกษา เพื่อปรับปรุงพัฒนาผู้เรียนอย่างสม่ำเสมอ การประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา โรงเรียนบ้านสินชัย ได้ให้ความสำคัญกับงานประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา โดยให้ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการบริหารการศึกษา และเป็นหน้าที่ของบุคลากรทุกคนในสถานศึกษา จัดให้มีคณะกรรมการการดำเนินงาน กำหนดค่าเป้าหมาย มาตรฐานของสถานศึกษา ทั้งระดับปฐมวัย และระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา และแผนปฏิบัติการของสถานศึกษา ดำเนินการตรวจสอบ ติดตาม เพื่อการพัฒนาคุณภาพ ให้เป็นไปตามเป้าหมายและมาตรฐานการศึกษา การจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา มีการปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษาอยู่สม่ำเสมอ โดยการประเมินการใช้หลักสูตรสถานศึกษาทั้งระดับปฐมวัย และระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ปรับปรุงให้เข้ากับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โดยการวิเคราะห์ตัวชี้วัด และสาระการเรียนรู้แกนกลางต้องรู้และควรรู้ ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด สอง กลุ่มงานบริหารงบประมาณ โรงเรียนบ้านสินชัย ได้ร่วมกันกำหนดนโยบาย วางแผนงาน จัดระบบงาน ควบคุม ประสานงาน และติดตามประเมินงานในกลุ่มงานบริหารงบประมาณอย่างสม่ำเสมอ มีการนิเทศติดตามการปฏิบัติงานของบุคลากรให้เป็นไปตามระเบียบของราชการ ทั้งงานบริหารงบประมาณ งานการเงินและงานบัญชี งานพัสดุและสินทรัพย์ ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ ทางโรงเรียนบ้านสินชัย ได้จัดสรรงบประมาณ เพื่อใช้ในการบริหารงานวิชาการร้อยละ หกสิบ งานบริหารทั่วไปร้อยละ สามสิบห้า และงบสำรองจ่ายร้อยละ ห้า ในส่วนเงินอาหารกลางวันที่โรงเรียนได้รับงบประมาณจากองค์การปกครองส่วนท้องถิ่น ในช่วงสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ทางโรงเรียนได้ทำการเบิกจ่ายตามระเบียบ โดยจ่ายให้นักเรียนวันละ ยี่สิบ บาท ทำการเบิกจ่ายเดือนละหนึ่งครั้ง รวมถึงเงินช่วยเหลือภาระค่าใช้จ่ายด้านการศึกษาของนักเรียน คนละ สองพัน บาท ทางโรงเรียนได้ดำเนินแจกจ่ายให้นักเรียน และรายงานต่อหน่วยงานต้นสังกัดเรียบร้อยแล้ว จำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบหก คน นอกจากนั้นแล้ว ทางโรงเรียนได้รับเงินงบประมาณ เพื่อปรับปรุงซ่อมแซมหลังคาโรงอาหาร และห้องประชุม จำนวนเงิน หนึ่งแสนสองหมื่น บาท ทางโรงเรียนได้ดำเนินการปรับปรุงซ่อมแซมตามระเบียบ และเบิกจ่ายเงินด้วยความเรียบร้อย สาม กลุ่มงานบริหารบุคคล การบริหารงานบุคคล เป็นภารกิจสำคัญที่มุ่งส่งเสริมให้สถานศึกษาสามารถปฏิบัติงานเพื่อตอบสนองภารกิจของสถานศึกษา เพื่อให้การดำเนินงานเป็นไปอย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ ส่งเสริมให้บุคลากรมีความรู้ความสามารถ และมีจิตสำนึกในการปฏิบัติภารกิจที่รับผิดชอบ ให้เกิดผลสำเร็จ ส่งเสริมให้บุคลากรทางการศึกษา ได้เข้ารับการอบรม เพื่อพัฒนาความรู้ความสามารถของตนเอง ทั้งทางระบบออนไลน์ และออนไซต์ ส่งเสริมให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา ที่ปฏิบัติงานตามมาตรฐานวิชาชีพ ได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติ มีความมั่นคงและความก้าวหน้าในวิชาชีพ ซึ่งจะส่งผลต่อการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของผู้เรียนต่อไป สี่ กลุ่มงานบริหารทั่วไป โรงเรียนบ้านสินชัยได้กำหนดนโยบาย วางแผนงาน โครงการกิจกรรมของกลุ่มงานบริหารทั่วไป เพื่อให้การดำเนินงานเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ งานอาคารสถานที่มีการพัฒนาปรับปรุงซ่อมแซม อาคารสถานที่และระบบสาธารณูปโภค ให้มีความพร้อมต่อการใช้งาน ดำเนินการจัดซื้อจัดจ้าง ปรับปรุงซ่อมแซมอาคารสถานที่อย่างมีประสิทธิภาพ งานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ดำเนินการคัดกรองนักเรียนยากจน ผ่านระบบออนไลน์ ทำให้มีนักเรียนในภาคเรียนที่หนึ่ง ได้รับเงินทุนจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสิบแปด คน ระดับชั้นอนุบาล ได้รับคนละ สองพัน บาท ระดับชั้นประถมศึกษา ได้รับคนละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท มีการเยี่ยมบ้านนักเรียน ทั้งทางระบบออนไลน์ และออกเยี่ยมบ้านนักเรียนที่บ้าน เพื่อติดตามสภาพความเป็นอยู่ การเรียนการสอนของนักเรียน งานชุมชนสัมพันธ์ การเข้าร่วมกิจกรรมของทางชุมชนอย่างสม่ำเสมอถ้ามีโอกาส เพื่อเสริมสร้างความสัมพันธ์ที่ดีงาม ตามหลักบวร บ้านวัด และโรงเรียน ตลอดการศึกษาที่ผ่านมา ทางโรงเรียนบ้านสินชัย ได้ตระหนักถึงการป้องกันตนเอง จากการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า จึงได้มีการปรับเปลี่ยนรูปแบบการจัดการเรียนการสอน ให้เข้ากับสถานการณ์ โดยคำนึงถึงความปลอดภัยของนักเรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษาให้มากที่สุด พร้อมทั้งคำนึงถึงการเรียนรู้ของนักเรียน ที่ยังต้องดำเนินต่อไปให้เป็นไปอย่างมีความสุข เรียนรู้ครบตามมาตรฐานตัวชี้วัดที่นักเรียนต้องรู้ สามารถดำเนินชีวิตให้ปลอดภัยจากสิ่งต่างๆในสังคมต่อไป